สวัสดีค่ะ สำหรับงานวิจัยในชั้นเรียนครั้งนี้มีชื่อว่า การออกแบบการจัดการเรียนรู้แบบพัฒนาตนเอง เพื่อพัฒนาผู้เรียนวิชาดิจิทัลเพนท์โดยใช้สื่อการเรียนรู้ e-learning ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปีที่ 1 สาขาวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิก จัดทำโดย นางสาวภารดีเขมคาม จากวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี สำหรับวัตถุประสงค์ในการวิจัย 1. เพื่อออกแบบและศึกษาผลการจัดการเรียนรู้แบบพัฒนาตนเอง ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปีที่ 1 สาขาคอมพิวเตอร์กราฟิก 2. เพื่อศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปีที่ 1 สาขาคอมพิวเตอร์กราฟิก กรอบแนวคิดในการวิจัย ตัวแปรอิสระได้แก่ การจัดการเรียนรู้แบบพัฒนาตนเอง โดยใช้สื่อการเรียนรู้ e-learning ตัวแปรตามได้แก่ 1. ประสิทธิภาพของการจัดการเรียนรู้แบบพัฒนาตนเอง 2. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาดิจิตัลเพนท์ ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง สำหรับประชากรที่ใช้ในการวิจัยคือ นักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปีที่ 1 วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี ที่ลงทะเบียนเรียนรายวิชาดิจิตัลเพนท์จำนวน 71 คน กลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้คือ นักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปีที่ 1 ชั้นปีที่ 1/14 สาขาคอมพิวเตอร์กราฟิก วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี ที่ลงทะเบียนเรียนรายวิชาดิจิตัลเพนท์จำนวน 44 คน โดยวิธีการสุ่มอย่างง่าย ผลการวิเคราะห์ข้อมูล สำหรับเนื้อหาในการจัดการเรียนรู้ครั้งนี้แบ่งออกเป็น 10 ข้อคือ 1. การสร้างแบบร่าง 2. การแทรกไฟล์รูปภาพ 3. การใส่แสงและเงา 4. การใส่สีให้กับตัวการ์ตูน 5. การใส่ภาพพื้นหลังให้กับชิ้นงาน 6. การใส่เอฟเฟกต์ในชิ้นงาน 7. การสร้างลายเส้นในชิ้นงาน 8. การกำหนดขนาดของรูปภาพ 9. การใส่อารมณ์ในตัวการ์ตูน และ 10. การบันทึกไฟล์ชิ้นงาน ผลการวิเคราะห์ข้อมูล จากตารางที่ 2 การจัดการเรียนรู้แบบพัฒนาตนเองพบว่า ผลการประเมินของนักเรียนระหว่างเรียน ได้คะแนนเฉลี่ยเท่ากับ 8.38 จากคะแนนเต็ม 10 คะแนน และได้ค่า E1 เท่ากับ 83.80 และนักเรียนมีผลการประเมินหลังเรียน ได้คะแนนเฉลี่ยเท่ากับ 9.08 จากคะแนนเต็ม 10 คะแนน และได้ค่า E2 เท่ากับ 90.87 เมื่อนำผลการประเมินระหว่างเรียน และผลการประเมินหลังเรียน เพื่อวิเคราะห์หาค่าประสิทธิภาพของกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ พบว่าได้เท่ากับ 83.80 ต่อ 90.87 สรุปผลและการพัฒนาต่อยอด 1. ผลการจัดการเรียนรู้แบบพัฒนาตนเอง ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปีที่ 1 สาขาคอมพิวเตอร์กราฟิกพบว่า การจัดการเรียนรู้แบบพัฒนาตนเอง ช่วยส่งเสริมให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ ในเนื้อหาวิชามากยิ่งขึ้น จึงทำให้การจัดการเรียนรู้แบบพัฒนาตนเอง เกิดผลไปในเชิงบวก และ 2. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปีที่ 1 สาขาคอมพิวเตอร์กราฟิกพบว่า ผลการประเมินของนักเรียนระหว่างเรียน และผลการประเมินหลังเรียน เพื่อวิเคราะห์หาค่าประสิทธิภาพของกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ พบว่าได้เท่ากับ 83.80 ต่อ 90.87 ซึ่งแสดงว่ากิจกรรมการจัดการเรียนรู้มีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ที่กำหนด 80 ต่อ 80 สำหรับข้อเสนอแนะ 1. ข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนา 1. เพิ่มเนื้อหาที่มีความน่าสนใจและทันสมัยมากขึ้น 2. พัฒนาสื่อการเรียนรู้ e-learning ให้มีความน่าสนใจและมีสีสันที่สวยงาม ข้อเสนอแนะในการทำวิจัยครั้งต่อไปคือ 1. รายวิชาที่เหมาะแก่การทำสื่อ e-learning ควรเป็นรายวิชาที่สามารถเรียนรู้ และนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ได้จริงในการเรียนการสอนแบบพัฒนาตนเอง 2. ควรมีกิจกรรมและแบบฝึกหัดระหว่างเรียนให้มากขึ้น เพื่อเป็นการทดสอบนักเรียนระหว่างเรียน สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ